สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันกรวรรณนาแก้วค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเยือนเมียวดีตามคำเชิญของรัฐมนตรีการท่องเที่ยวและการโรงแรมสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา พุทธศาสนิกชนอำเภอแม่สอดร่วมเวียนเทียนสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีเนื่องในวันวิสาขบูชา ชมรมเดินวิ่งนครแม่สอดจัดกิจกรรมเดินวิ่งสมาธิวิสาขพุทธบูชาถือศีลห้าลดละอบายมุข ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมคณะเดินทางเยือนจังหวัดเมียวดีตามคำเชิญของรัฐมนตรีการท่องเที่ยวและการโรงแรมเมียนมาค่ะ เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย นายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายสุทธาสายวานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายปรีชาใจเพชร นายอำเภอแม่สอด พร้อมด้วยผู้แทนจากส่วนราชการต่างๆ ประจำจังหวัดตาก ประธานศูนย์เครือข่ายธุรกิจเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก บิสคลับ และที่ปรึกษาเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ได้รับเชิญจาก เอช อี ยู รัฐมนตรีการท่องเที่ยวและการโรงแรม สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างแม่สอดและเมียวดี Sister City ซึ่งรัฐมนตรีการท่องเที่ยวและการโรงแรมเมียนมา มีความประสงค์ให้ทางการไทย ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวในประเทศเมียนมา ด้านมะละแหม่ง ผาอัน ย่างกุ้ง และไจโท ซึ่งเป็นที่ตั้งของพระธาตุอินแขวน โดยทางเมียวดีจะอำนวยความสะดวกต่อการท่องเที่ยวในเรื่องของการข้ามแดนในสองลักษณะดังนี้ หนึ่ง หนังสือผ่านแดน Border Pass ซึ่งอนุญาตให้ผู้มีภูมิลำเนาในพื้นที่จังหวัดตากสามารถพำนักได้ สิบสาม คืน สิบสี่ วัน หรือจำนวน สอง สัปดาห์ สอง หนังสือผ่านแดนชั่วคราว Temporary Border Pass สำหรับประชาชนไทยทั่วประเทศ สามารถพำนักได้ เจ็ด วันหรือ หนึ่ง สัปดาห์ โดยเป็นลักษณะการเข้าออกจุดผ่านแดนเดิม One Way Traffic โดยคนไทยสามารถใช้บัตรประชาชนในการขออนุญาตผ่านแดนได้ และทางเมียนมากำลังเริ่มดำเนินการเรื่อง อีวีซ่า เพื่ออำนวยความสะดวกในการขอวีซ่าได้ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองเมียวดี ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการจัดเตรียมอุปกรณ์ และจะดำเนินการให้เร็วที่สุด นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตากยังได้เห็นถึงความสำคัญ และได้ร่วมหารือในเรื่องของจุดผ่อนปลนการท่องเที่ยว ในเขตห้าอำเภอชายแดนของจังหวัดตาก อาทิ วาเล่ถึงวาเล่ใหม่ วาเล่ถึงหนองหลวง วังผาถึงโกโก เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว และส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวทั้งสองฝั่ง รวมถึงประโยชน์ที่ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวเมียนมาจะได้รับ ทางนี้รัฐมนตรีการท่องเที่ยวและการโรงแรมเมียนมาได้เชิญให้ผู้ว่าราชการจังหวัดตากและคณะเที่ยวชมศึกษาเส้นทางการท่องเที่ยวเมืองมะละแมงผาอัน ในระหว่างวันที่ หกถึงแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ในลักษณะทัวร์สานสัมพันธ์สองแผ่นดินบ้านพี่เมืองน้อง Sister City สถานีตำรวจภูธรแม่สอดเปิดอาคารที่ทำการสายตรวจตำบลแม่ปะหลังใหม่ เพื่อการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนค่ะ พันตำรวจเอกจำแลงสุดใจ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอดจังหวัดตาก พร้อมด้วยร้อยตำรวจตรีมีชัยสิทธิสงคราม หัวหน้าที่ทำการสายตรวจตำบลแม่ปะ ทำการเปิดอาคารที่ทำการสายตรวจตำบลแม่ปะหลังใหม่ อยู่ติดกับถนนสายเอเชียแม่สอดถึงแม่ระมาดตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอด บริเวณหน้าห้างหุ้นส่วนจำกัดพืชผลสุวรรณภูมิ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนผู้มาติดต่อราชการ โดยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอดเปิดเผยว่าสำหรับการสร้างที่ทำการสายตรวจตำบลแม่ป่าครั้งนี้ เนื่องจากอาคารที่ทำการสายตรวจตำบลแม่ป่าหลังเดิม ไม่สะดวกในการติดต่อประสานงานของประชาชน จึงได้ก่อสร้างอาคารที่ทำการสายตรวจหลังใหม่ขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนผู้มาติดต่อราชการ และเจ้าหน้าที่มีความสะดวกในการออกปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างรวดเร็ว ในพื้นที่ที่รับผิดชอบ เพื่อรับแจ้งเหตุเรื่องราวร้องทุกข์ การระงับเหตุในเบื้องต้น ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่างไรก็ตาม หากประชาชนมีเหตุหรือเรื่องราวร้องทุกข์ สามารถโทรศัพท์แจ้งได้ที่ ที่ทำการสายตรวจแม่ปะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า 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 สี่ หก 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 สอง ได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พุทธศาสนิกชนชาวอำเภอแม่สอดร่วมกิจกรรมเวียนเทียน สืบสานประเพณีเนื่องในวันวิสาขบูชาค่ะ บรรยากาศตามวัดต่างๆในเขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ต่างคราคร่ำไปด้วยบรรดาพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาร่วมสืบสานประเพณีเวียนเทียนในวันวิสาขบูชาในยามค่ำคืนนี้ โดยพิธีการประกอบด้วยการทำพิธีสวดชัยมงคลคาถาและเวียนเทียนรอบพระอุโบสถเนื่องในวันวิสาขบูชาโลกแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ซึ่งพุทธศาสนิกชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดและตำบลใกล้เคียงจำนวนกว่า หนึ่งพัน คนต่างร่วมกันเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชา ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ตรงกับวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เจ็ด ของไทย เพื่อสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของชาวไทย และประชาชนทั่วโลกที่นับถือศาสนาพุทธที่ได้กระทำสืบต่อกันมาเป็นเวลาช้านาน ซึ่งวันวิสาขบูชาไม่เพียงแต่คนไทยที่นับถือศาสนาพุทธเท่านั้น ที่เดินทางไปเวียนเทียนที่วัด ชาวต่างชาติในประเทศต่างๆทั่วโลก และประชาชนที่นับถือศาสนาพุทธ ต่างร่วมกันจัดกิจกรรมเนื่องในวันวิสาขบูชา แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกันกับประเทศไทย ซึ่งถือเป็นวันวิสาขบูชาของโลก และประชาชนที่นับถือศาสนาพุทธทั่วโลกอีกด้วย สำหรับการเวียนเทียนรอบพระอุโบสถเป็นการบูชาพระรัตนตรัยด้วยอามิสบูชาและการปฏิบัติบูชา ซึ่งพุทธศาสนิกชนจะปฏิบัติในวันสำคัญทางพุทธศาสนา ได้แก่วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา และวันอาสาฬหบูชา ซึ่งการเวียนเทียนเป็นพิธีกรรมที่มีความสำคัญ พุทธศาสนิกชนควรปฏิบัติด้วยความสำรวมทั้งกายวาจาและใจ เพื่อสร้างความเลื่อมใสศรัทธาให้เกิดแก่ผู้พบเห็นทั้งชาวไทยที่นับถือศาสนาอื่น และชาวต่างชาติอีกด้วย
อำเภอพบพระจัดกิจกรรมแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง และกิจกรรมเนื่องในวันวิสาขบูชาค่ะ
วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา นายฉัตรนาถเทียนขาวนายอำเภอพบพระ มอบหมายให้พันตำรวจโทนพดลจันศรี สารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพบพระ เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันวิสาขบูชา และกิจกรรมแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง บ้านวัดโรงเรียน เนื่องในวันวิสาขบูชา ที่สำนักสงฆ์บ้านพะยอ ตำบลวาเล่ อำเภอพบพระจังหวัดตาก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่อำเภอพบพระ พร้อมด้วยประชาชนกว่า ห้าร้อย คน นายฉัตรนาถเทียนขาวนายอำเภอพบพระกล่าวว่า อำเภอพบพระได้จัดกิจกรรมแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง บ้านวัดโรงเรียนทุกตำบล อย่างน้อยตำบลละหนึ่งแห่ง และปีนี้ทุกวัดในอำเภอพบพระได้จัดกิจกรรมวันวิสาขบูชาในช่วงเช้าเป็นการทำบุญตักบาตร และชาวบ้านพร้อมใจกันออกทำความสะอาดวัด ซึ่งบางวัดได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ ส่วนภาคค่ำมีกิจกรรมการเวียนเทียนในทุกวัดเขตพื้นที่อำเภอพบพระ เพื่อร่วมกันรักษาประเพณีวัฒนธรรมของชาวพุทธสืบไป
ชมรมเดินวิ่งนครแม่สอด เปิดกิจกรรมการเดินวิ่งสมาธิวิสาขะ พุทธบูชา ถือศีลห้าลดละอบายมุขค่ะ
ที่วัดชุมพลคีรี อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายประธานเทพสารรองปลัดเทศบาลนครแม่สอด เป็นประธานเปิดกิจกรรมเดินวิ่ง สมาธิวิสาขะพุทธบูชาถือศีลห้า ลดละอบายมุข เนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้ ร้อยห้าสิบแปด โดยมีพระอธิการรุณอภัสโร เจ้าอาวาสวัดชุมพลคีรี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยคณะศรัทธาพุทธศาสนิกชน ภาครัฐและภาคเอกชนให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ซึ่งชมรมเดินวิ่งนครแม่สอดได้จัดกิจกรรมดังกล่าวเป็นประจำทุกปี สำหรับในปีนี้เป็นครั้งที่ เก้า ซึ่งได้รับการตอบรับจากผู้มีใจรักการออกกำลังกายกว่า เจ็ดร้อย คน โดยกิจกรรมเริ่มด้วยพิธีเวียนเทียน เพื่อรำลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย โดยการใช้เทียนธูปและดอกไม้ เป็นเครื่องสักการะบูชา ถือไว้ในมือแล้วเดินเวียนรอบสามรอบ จากนั้นจึงเริ่มกิจกรรมเดินวิ่งสมาธิวิสาขพุทธบูชา ถือศีลห้าลดละอบายมุข โดยแบ่งออกเป็นรุ่นประชาชนชาย รุ่นประชาชนหญิง รุ่นนักเรียนระดับชั้นมัธยมชาย รุ่นนักเรียนระดับชั้นมัธยมหญิง รุ่นนักเรียนระดับประถมชาย และรุ่นนักเรียนระดับชั้นประถมหญิง โดยผู้ชนะได้รับถ้วยรางวัล และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนยังได้ลุ้นของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้าน จากการจับฉลากของรางวัล และได้รับประทานไอศครีมเครื่องดื่ม ที่ได้รับการสนับสนุนจากเจ้าอาวาสและพุทธศาสนิกชน ที่จะเตรียมไว้เพื่อบริการแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างมากมาย โดยกิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในวันวิสาขบูชา เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนมีกิจกรรมทางกายที่เหมาะสม ได้ออกกำลังกายด้วยการเดินและวิ่งสมาธิ เพื่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตเพิ่มมากขึ้น โดยได้มีการกำหนดให้วันนี้เป็นวันนักวิ่งเพื่อสุขภาพไทยด้วย
ที่ท่านใดที่ต้องการรับถ้วย สิบนิ้วคือมือแก้นะคะเด็กๆสิบนิ้วคือมือแก้โฮ ฟังไว้ด้วยสิบนิ้วมือแก้โฮมเข้ามาแล้วถึงจะได้รับถ้วยนะคะตรงนี้ค่ะ เวียนเวียนรอบพระธาตุค่ะเวียนรอบพระธาตุ เวียนรอบพระธาตุนะคะรอบพระธาตุนะคะกว้างอีกนะคะถ้าเวียนเวียนรอบไปถึงจะแคบ เวียนรอบพระธาตุนะคะ ไม่มีแต่ซ้ายก็ได้ไม่เป็นไรสิบนิ้วนี่แหละกำลังมือยาว รอบรอบรอบอิติปิโสภควาในใจ
รอบนี้ท่องอิติโสดังๆนะครับอิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมา สัมพุทโธ โอ วา ติโอ เอหิปัสสิโก โอปัญญิโก ปัจจัตตังเว ทิตังโค วิน ครับ
หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ พบกันได้ใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ